ตอนที่ สาม คนเก็บขยะที่เก็บหัวใจผู้คนกลับมา โลกอาจมองว่าเขาไร้ค่า แต่เขากลับเป็นกระจกเงาที่ทำให้คนอื่นเห็นคุณค่าตัวเอง บริเวณชุมชนแออัดใกล้ทางรถไฟ ที่คนเมืองมองว่าเป็นแหล่งสกปรก อาชญากรรม และปัญหาสังคม กลับมีชายคนหนึ่งที่ใครๆต่างรู้จักในนาม ลุงเปี๊ยก คนเก็บขยะ ลุงเปี๊ยกตัวเล็ก ผิวคล้ำ ดวงตาย่นด้วยวัยและแดดฝน เขาเข็นรถเก็บขยะเก่าคันหนึ่งที่แทบจะพังอยู่แล้ว แต่ทุกคนที่นี่รู้ว่า เขาไม่ใช่แค่คนเก็บของเก่า แต่เป็นคนเก็บชีวิตที่คนอื่นโยนทิ้ง ฉากแรก เด็กวัยรุ่นกับคำถามที่เงียบงัน โต้ง เด็กวัยรุ่นหน้าเกรี้ยวกราดเดินเตะขวดล้มลุก เขาถูกไล่ออกจากโรงเรียน พ่อแม่ไม่เอาแล้ว เพื่อนก็ตีตัวออกห่าง วันหนึ่ง เขานั่งมองขบวนรถไฟผ่านด้วยความว่างเปล่า ลุงเปี๊ยกเข็นรถผ่านมา เงยหน้ามองแล้วพูดเพียงว่า โยนใจลงรางเหรอ โต้งสะดุ้ง คำพูดเรียบๆทำให้ใจเขาสั่น เขาหันมาเถียงเสียงแข็ง ใจอะไร ผมมันไม่มีอะไรเหลือแล้ว ลุงเปี๊ยกไม่ว่าอะไร เพียงยื่นกล่องใบหนึ่งให้ พร้อมพูดว่า อันนี้ลุงเก็บได้เมื่อเช้า ดูเหมือนจะเป็นของมีค่านะ ลองเปิดดูสิ โต้งเปิดกล่อง ข้างในมีเศษกระจกแตกเล็กๆ กับโน้ตเขียนด้วยลายมือสั่นๆว่า ถึงเธอ คนที่คิดว่าตัวเองไร้ค่า ทุกสิ่งที่คนอื่นโยนทิ้ง ไม่ได้แปลว่าไม่มีความหมาย อยู่ต่อเถอะ ลุงเชื่อว่า เธอแค่ยังไม่รู้ว่าตัวเองมีค่าแค่ไหน โต้งเงียบไปนาน ก่อนน้ำตาจะไหลออกมาโดยไม่รู้ตัว เขายกมือขึ้นลูบหน้า ราวกับพยายามจะลบความอ่อนแอ แต่ลุงเปียกแค่ยิ้มแล้วเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีก